สาม สอง เริ่มครับพี่แพน
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาไลฟ์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมาในหัวข้อที่ อยากให้ทุกคนเริ่มมองที่ว่าเวลาเกิดปัญหาที่มันเกิดกับตัวเองเนี่ย มันเป็นปัญหาที่ เราตกอยู่ในในกลุ่มที่นักจิตวิทยาเขาแบ่งเอาไว้นะคะ ซึ่งวันนี้หมอเอามาพูดในหัวข้อ cognitive dissonance นะคะ ก็คือความขัดแย้ง คือเรียกว่าอะไร ความขัดแย้งในตัวเอง เราเข้าข้างตัวเองอยู่หรือเปล่า ลักษณะของของคนประเภทนี้ก็คือเชื่อสมมติว่า สมมติว่ารู้ว่าตัวเองกำลังคบกับผู้ชายที่ ที่ตัวเองก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ แล้วแต่ว่า ก้นก้นก้นบึ้งก้นบึ้งบอกว่าไม่ใช่ แต่ก็พยายามจะฝืนเพราะคิดว่า มีบางอย่างที่มันน่าจะใช่ เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้บางทีมันจะ ทุก ส่วน คือคนทุกคนมีอยู่แต่จะมีมากหรือน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับสิ่งที่เผชิญอยู่นะคะแล้วก็หลอกตัวเองได้ จนกระทั่งเรียกว่าเข้าเข้าที่แล้วก็คิดว่านี่คือสิ่งที่ถูกหรือเปล่า ไหนวิทย์ลองดูซิเคสที่เราเจอกันบ่อยๆก็เคสพวกอะไร พวกที่แบบ อ่า รู้ว่าผู้ชายคนนี้มายืมตังค์บ่อยใช่ไหม
อืม
รู้สึกว่าเขาจะไม่แมนละอะไรอย่างเงี้ยแล้วอพอไม่แมนมากๆเนี่ยแต่ แต่บอกมันหลงรักไปแล้วอะ ความรักมันความรักมันต้องอย่างนี้สิหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะมันเป็นความเชื่อเชื่อลึกๆของตัวเองว่าการ
เชื่อว่าเขายังดีอยู่
ใช่เชื่อว่าเขาเคยดี
อืม
นึกออกไหม cognitive dissonance มันจะเป็นลักษณะความขัดแย้งในตัวเองมีหรือว่ายกตัวอย่างที่เรียกว่าง่ายๆเลยนะก็คือ สมมุติว่า present อยู่ present งานอยู่ เตรียมงานไว้พอ present เสร็จเนี่ยพอมีคนพอมีพอมีคนเสนอโต้แย้งขึ้นมา ตัวเองก็รับรู้นะว่า ไม่ถูก แต่เขาเรียกว่าเถียง เพื่อที่จะเอาชนะณตรงนั้น แล้วก็เมื่อใช้เมื่อใช้อาการการการโต้แย้งเพื่อให้ตัวเองถูกณขณะนั้น แล้วก็เอาเหตุผลตรงนี้ มา support ตัวเองตลอดจนมันเกิด ใจก็รู้ว่าผิดแต่ก็ยังจะ เอ่อเขาเรียกอะไรยึดยึดในสิ่งที่ตัวเองเถียงไปแล้วตรงนั้นนะ
เหมือนมีคนมาบอกว่าเอ่อแฟนเราเจ้าชู้
อ่า
แล้วก็เป็นคนที่แบบ เอ้ยฉันรู้ฉันเห็นผู้ชายคนนี้นอกใจเธออยู่นะ
อ่า
แต่เราก็บอกว่าเฮ้ยไม่หรอก เขาเป็นคนดี สม่ำเสมอ แล้วก็พื้นฐานเขาดั้งเดิมก็คือเสมอต้นเสมอปลายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่เชื่อว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้แบบที่เพื่อนบอก อย่างนั้นปะ
คืออันนั้นไม่อันนั้นมันอันนั้นอันนั้นคือถ้าพฤติกรรมก็เป็นอย่างนั้นก็ คือความเชื่อนี้ถูกนะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าความเชื่อนี้รู้ลึกๆอยู่แล้ว
อืม
ว่าผู้ชายคนนี้เจ้าชู้
ไม่เรารู้อยู่แล้วด้วยไง
รู้ว่าเขาเจ้าชู้แต่ตัวเองคิดว่าตัวเองปราบอยู่
ใช่
ก็เลยไปบอกคนอื่นว่า
อืม
ไม่หรอก
อืมเพราะว่าเพราะเราคิดว่าเราปรับอยู่
นึกออกไหม เพราะว่าเพราะเราคิดว่าเราปราบอยู่
อือฮึ
นึกออกไหมนี่คือลักษณะที่ที่คนประเภทนี้จะคิดคิดในแง่เรียกเรียกว่า เอ่อ
พูดง่ายๆคือ cognitive dissonance นี่คือการเถียงกับตัวเอง
ใช่คือ
มันไม่ได้เถียงกับชาวบ้านแต่มันเถียงกับความคิดตัวเองอยู่
ขัดแย้งในตัวเอง
เพราะว่าตัวเองก็รู้อยู่แล้วแหละว่าลึกๆตัวเองรู้อยู่แล้วว่ามันต้องเป็นแบบนี้แหละ
ใช่แต่ว่า
แต่เรากำลังหาบางสิ่งมาลบล้างความคิดนี้อยู่
คือคือเรียกว่าอะไรอ่ะ รู้ว่าสิ่งที่คนอื่นคอมเมนต์มาเนี่ยมันมีส่วนถูก
อ่า
แต่ แต่เมื่อเมื่อแก้ตัวไปแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย เหมือนเอาอย่างนี้ เวลา สมมติว่านะ กิ๊ก มาทำร้ายพี่
อืม
เอ้ยไม่ใช่กิ๊กวิทย์ทำมามาทำร้ายพี่
อืม
พอมา ตีพี่เนี่ย แต่ว่าจนพี่เป็นเป็นรอยเลย
อืม
แล้ววิทย์ก็บอกว่าวิทย์ก็ไปเที่ยวบอกคนอื่นว่า พี่แพนเขาเริ่มก่อน
อืม
ทั้งทั้งที่ วิทย์ก็รู้อยู่แก่ใจว่า วิทย์เริ่มก่อน
อืม
แต่ด้วยความที่มันพูดไปแล้ว ใน ในการที่จะ save คนอื่น save ตัวเอง save หน้าตัวเองอ่ะ เข้าใจคำนี้ไหม
เข้าใจ
ลักษณะอย่างเงี้ยก็คือ คือพอโกหกคนอื่นแล้วโกหก เลยเอามาโกหกตัวเองว่าสิ่งที่ทำอะถูก
อืม
เขาอะเริ่มก่อนโดยการที่คิดอย่างนั้น
อือหือ
เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นคือคนคนที่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ ที่แฟนเนี่ยอ่า ไม่ว่าจะทำอะไรล้างทำร้ายร่างกายหรืออะไรก็ตามที่ที่ยังโยงยังโยงใยอยู่อย่างเงี้ย เพราะคุณมี cognitive dissonance อยู่หรือเปล่า นะคะแล้วแต่ว่าอ้างลูก ก็ได้ หรือความจริงอ่ะลึกๆจริงๆอ่ะ ต้องการอะไร ต้องการจะพิสูจน์ว่าสิ่งที่เชื่อมันถูก
อืมมันก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้ว่าเรากำลังเข้าข้างตัวเองอยู่หรือเปล่าถูกไหม
ใช่ ก็ไปคิดว่าสิ่งที่เชื่อมันถูก
อืม
แต่ความจริงรู้อยู่ลึกๆแล้วว่ามันไม่ได้ถูก
ครับ
เพราะฉะนั้นมันจะมีวิธี พี่จะให้วิธีแก้ไขไว้หกข้อนะคะจะได้แบบว่า ดูที่ว่าตัวเองเป็นหรือเปล่านะคะ คือ คนส่วนใหญ่เนี่ยนะ เวลาถ้าสมมติว่ารู้ว่า คนคนนี้ จะจะมีจะมีปัญหากับเราในอนาคตเนี่ย วิทย์เคยรู้สึกไหมว่าคนคนนี้จะมีปัญหากับเราในอนาคตแต่พอเขาเข้ามาทำดีด้วยเราก็เลยลืม
อืม
เคยไหม
เคยครับ
เคยไหมเพราะฉะนั้น คนกลุ่มนี้ ให้ข้อแรกเลยให้หนึ่ง trust your first instinct
เชื่อในสัญชาตญาณแรกของตัวเอง
ถูก
เซนส์แรก
เซนส์แรกเลย
ว่าไอ้นี่มาไม่น่าจะดีแน่นอนเลย
ใช่
ให้เชื่อเซนส์นั้น
แต่เมื่อให้เชื่อเซนส์นั้นก่อน
อืม
ให้เชื่อเซนส์นั้นก่อนก่อนที่เขาจะมาทำดีอะไรและถูกลบล้างจาก
อืม
เซนส์อ่า instinct สัญชาตญาณแรก
อืม
นะคะสัญชาตญาณแรกบางทีมันจะบอกอะไรนะคะอันที่สองก็คือ ให้เข้าใจ understand your bias คือ bias คือ
อคติ
อคติคือคือคุณต้องเข้าใจว่าบางทีคุณ ลูกคุณอะบางทีแหมมันดื้อจน แต่พอคนเขาเตือน มันก็ยัง เราก็บอกเออลูกเราอะลูกเรามันลูกเราดีลูกเราดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นี่ก็คือ bias เหมือนเหมือนที่บอกว่า bias ที่บอกว่าแฟนเราดี เพราะ ความจริงเราไม่ได้เข้าใจว่าเราอะ bias ปากก็บอกไม่ได้อคติไม่ได้อคติแต่ความจริงนั่นก็คือ ลึกๆมันมีมันมี เรียกว่าอะไรอะ ใจมันให้เขาไปแล้วประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเวลาใครพูดอะไรมามัน คือคนอย่างที่คุณกิ๊กก็เคยชอบใช้คำว่าคนทั้งโลกรู้ว่ามันไม่ดีแต่คุณถามว่ามันดีคนเดียวเนี่ยมันมันใช่เหรอนะก็ต้องต้องดูต้องต้องต้องเข้าใจกับอคติตัวเองตรงนี้ให้ดีว่าตัวเอง bias ได้แบบได้แบบไหนแล้วคือมันต้องเปิดใจยอมรับนิดนึงเรื่องนี้ที่ที่เอามาพูดเนี่ยก็อาจจะโดนบ้างไปโดนไปโดนใครบ้างก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่มี nothing nothing too personal นะคะอันนี้คือพูดในฐานะของ จิตวิทยาที่เราเห็นคนกลุ่มนี้นะคะไม่มีไม่มีการไปต่อว่าใครนะคะ อันที่สามคือ think carefully before making decision คือก่อนที่คุณจะตัดสินใจเพราะคุณคุณรู้ว่าคุณ bias อยู่แล้วหรือคุณมี คุณมีมาตรฐานของคุณอย่างเงี้ย ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรให้ไตร่ตรองสักประมาณสักสองวัน ดูสิ ก่อนที่จะ ไปว่าอะไรเขาอะลองไตร่ตรองดูว่า จริงหรือเปล่านะไอ้ที่เราคิดเนี่ยบางทีมันอาจจะ ผิดก็ได้นะแต่ว่าคือพูดง่ายๆว่าการหา second opinion หรือ third opinion เพื่อที่จะช่วยคุณได้ ก็มีประโยชน์นะคะ อ่า อันที่สี่ be open to other viewpoint ก็เหมือนที่บอกว่า ลองฟังคนอื่นบ้างนะคะฟังคนอื่นดูบ้างว่าสิ่งที่ฉันคิดกับสิ่งที่คนอื่นคนทั่วโลกคิด มันแย้งกันไหมมันย้อนแย้งกันไหมถ้ามันย้อนแย้งกันเนี่ยคุณต้องเอามาตระหนักในหัวแล้วว่า เอ๊ะ เมื่อคนทั้งโลกหาว่ามันไม่ดี แต่คุณเห็นมันดีคนเดียวเนี่ย คุณจะต้อง เอามา ไตร่ตรองว่าคุณจะ ทำยังไงค่อยถอยยังไงคุณต้องวางแผนถอยให้ได้นะคะในในถ้าเรารู้ว่าเราเป็นคนแบบนี้เพราะฉะนั้นคือแทนที่จะไปนั่งคิดว่าเขาจะแก้เขายังไง ต้องวางแผนว่าเราจะถอยออกมาแบบไหนให้มันให้มันชัดเจนขึ้นนะคะ อันที่ อันที่ห้า don't cling to the past ก็คืออย่ายึดติดในอดีตคนคนที่เขาเข้ามาหาเราในอดีตเนี่ย กับตอนที่เขาเป็นปัจจุบันมันคนละคนณช่วงเวลานั้นกับช่วงเวลานี้มันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณอย่าบอกก็เมื่อเมื่อตอนที่เขาจีบเราเนี่ยเขาดีดีแต่ตอนนี้ทำไมเขาไม่เหมือนเดิม มันก็เป็นคนละเวลาคนละสถานการณ์และ บริบทโดยรวมมันต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นอย่ายึดติดกับสิ่งที่หลอกคุณในอดีต กับปัจจุบันปัจจุบันตอนนี้เป็นยังไงให้ถามใจตัวเองดูว่าปัจจุบันตัวตอนนี้เป็นยังไง ถ้ามันไม่ไหว ให้ออกให้วางแผนที่จะออกมานะคะแล้วก็ถ้า ทำไม่ได้หรือยังไงให้ไปเรียน Rewind หรือ cbt ลองเรียนดูจะมันจะช่วยคุณได้เยอะมากในเรื่องนี้นะคะข้อสุดท้ายก็คือ ข้อหกอันเนี้ยทุกครั้งเลยที่เกิดอะไรขึ้นหมอจะบอกเสมอว่า ยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง เกิดอะไรขึ้น ก็ทำดีที่สุดแล้วก็ต้องยอมรับนะ คือถ้าคุณตัดสินใจที่จะเดินทางเดินออกมาแล้ว คุณจะต้องไม่หันกลับเพราะการที่คุณหันกลับก็คือแปลว่าคุณไม่เด็ดขาด ถ้าคุณไม่เด็ดขาดก็คือคุณก็คุณก็ยอมให้ให้เหตุการณ์แบบนั้นทำซ้ำกับคุณเรื่อยๆนะคะซึ่งวิธีแบบนี้มันต้องไปเปลี่ยนวงจร วงจรของคลื่นน้ำใหม่ก็คือเปลี่ยนกระแสไฟฟ้าใหม่ซึ่งหมอเคยบอกเสมอว่ามนุษย์เราอ่ะ เคยทำตรงไหนมาเนี่ยอย่างประสบความสำเร็จด้านเนี้ย มันจะไม่ทำทางอื่นหรอกมันก็จะไปด้านเนี้ยเพราะว่าฉันเคยผ่านฉันเคยเดินทางเส้นนี้แล้ว มันโอเคเพราะฉะนั้นมนุษย์ส่วนใหญ่จะเป็น fixed mindset นะคะ เมื่อ fixed mindset คิดว่าทำตรงนี้ดีสุดแล้วไม่อยากเปลี่ยนและไม่กล้าลองที่จะไปเปลี่ยนเพราะเพราะคิดว่านี่คือวิธีที่เคยทำมาแล้วมันก็ได้ผลแต่เมื่อมันได้ไม่ได้ผลกับคนคนนี้ คุณต้องลองเปลี่ยนวิธีการซึ่ง Rewind หรือ cbt จะช่วยคุณได้นะคะอ่ะวันนี้ก็ไลฟ์เร็วๆนะคะและก็ อย่างที่ฝากบอกนะคะว่าวันนี้ก็คือคือ อ่าแพนิต้าเนี่ยเป็นเพจของหมอเองที่เอาของ เอาของเอ่อของของตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกแบรนด์เนมหรือเสื้อผ้าหรือรองเท้าหรืออะไรเนี่ยซึ่งเมื่อไลฟ์ไปครั้งแรกเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยหลุยส์วิตตองขายไปเท่าไหร่นะ คู่ละ สองพันบาท
สองพัน
ปลาด้าขายไป สี่พันห้าร้อย เพราะฉะนั้นคือคือมันจะมีของที่ดีๆของดีของหมอหลายหลายอย่างแล้วก็ของที่ผู้ร่วมบุญหลายคนมาร่วมกันเพื่อที่จะให้คุณได้มีโอกาสได้ใช้ของดีๆนะคะมาลองเข้ามาดูเราจะไลฟ์ทุกวันเสาร์ประมาณสามทุ่มนะคะสามทุ่มเนี้ยถ้าใครได้ของดีมีแก้วไวน์มีแก้วแชมเปญนะคะลองดูถ้าใครอยากได้ก็แวะไปแวะไปแวะไปแวะเข้าไปในเพจนี้แล้วเงินที่ได้ทั้งเงินที่ได้ช่วยถ้าหักค่าใช้จ่ายอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย เงินต้นนี้จะไปเป็น ทุนการศึกษาเด็กที่ ตอนนี้ไม่จำกัดนะคะว่าจะเป็นเด็ก จะเป็นเด็กเล็กเด็กโตหรืออะไรก็ตามหรือจะเข้ามาหาลัย มากรอกใบสมัครที่คุณแม่สามารถที่จะกรอกได้หรือตัวเด็กจะกรอกเองนะคะเข้าไปในเพจนี้เดี๋ยวแอดมินจะ ตอบคำถามให้นะคะว่า ทิ้งเบอร์ทิ้งอะไรไว้แล้วเดี๋ยวแอดมินติดต่อกลับแล้วกรอกใบสมัครไว้นะคะซึ่งตอนนี้ก็ ตอนนี้ตั้งใจจะปิดที่วันที่สามสิบเมษายน สามสิบเมษายนนี่คือ ไปกรอกใบสมัครกันให้เรียบร้อยนะคะปิดที่สามสิบเมษายนแล้วก็เดี๋ยวพอรวบรวมได้เสร็จแล้วเนี่ย ทุกคนจะคนที่กรอกใบสมัครไว้จะเริ่ม ตอบแบบสอบถามนะคะตอนนี้ขอให้ทุกคนเข้าไปเขียนใบสมัครกันไว้ให้ให้ บอกลูกบอกหลานบอกเพื่อนๆใครที่รู้ว่ามีปัญหาในการที่จะส่งลูกเรียนหรือว่ามีปัญหาในเรื่องของ เด็ก จะต้องแบบแข่งขันชิงชิงทุนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วไม่มีทุนในการที่จะไปเรียนไปเรียน หมอช่วยทุกเคสถ้าถ้าเคสนั้นผ่านการพิจารณาถ้าเคสนั้นผ่านการพิจารณานะคะหมายความว่าพิจารณาโดย โดยผ่าน Machine Learning แล้วผ่านผ่านผ่าน เอ ไอ แล้วคณะกรรมการ เมื่อคณะกรรมการคัดเลือกเราจะ คุณจะ ได้รับตรงจุดนี้แล้วก็ คิดว่ายุติธรรมที่สุดจะไม่มีการ ว่าคนนี้เป็นคนฝากเด็กฝากมาไม่มีไม่มีนะคะบอกได้เลยว่าเป็นเป็นการคัดเลือกที่ยุติธรรมที่สุดที่จะเอาเงินก้อนเนี่ยที่ของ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 ตัวเองของของเพื่อนๆของของใครของที่ผู้ผู้เรียกว่าอะไรอ่ะ ผู้มีผู้ผู้มีผู้ที่มี
ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ผู้ผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านที่บอกว่า เอาไปเลยไปลองขายขายได้เท่าไหร่เอามาแล้วคือหมอก็ตั้งใจว่าจะโปะเงินตรงนี้เพื่อช่วยเหลือ เด็กกลุ่มนี้นะคะลองดูว่าคุณคุณสามารถที่จะบอกบอกต่อกันได้ให้ได้มากที่สุดก็ถือว่าคุณมีส่วนร่วมในการช่วยให้การศึกษาของเด็ก ไทยได้พัฒนามากขึ้นนะคะอ่ะวันนี้ก็คิดว่า ไม่มากไม่น้อยนะคะแล้วก็ ฝากกันนะคะว่าเข้าไปตรงนี้วันเสาร์ถ้าอยากได้ของดีๆเนี่ย
หมายถึงเข้าไปได้ตั้งแต่ตอนนี้นะแต่ว่าพี่แพรเนี่ยจะมีไลฟ์ทุกวันเสาร์ใช่ไหมอ่า
อ่าครับ ใช่เข้าไปได้ตั้งแต่ตอนนี้ไปกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็เพื่อให้คนทั่วไปเนี่ยได้เอ่อได้เห็นแล้วก็มากรอกนะคะเพราะว่าตอนตอนนี้ก็คือในเพจก็จะมีพวกเสื้อผ้าที่เป็นเสื้อของหมอเนี่ยก็จะอย่างบางทีก็เอาผ้ากุชชี่มาตัดเสื้ออย่างเงี้ยนะคะซึ่งซึ่งตัวตัวหมอเองเป็นคนชอบใช้ผ้าที่เรียกว่าเราเราชอบเราไม่เราไม่ชอบสไตล์ที่จะต้องไปซ้ำใครมากเพราะฉะนั้นเราก็จะไปซื้ออะไรซื้ออะไรมาเลือกแล้วก็มาตัดในแบบที่ตัวเองชอบเองนะคะแล้วถ้าคุณใส่ถ้าไซส์ของคุณใส่ได้ ไม่ ไม่ได้ไม่ คือขอให้โชคดีใส่ได้เนี่ยหมอแบบยินดีมากเลยเพราะว่า หมอหมอตัวเล็กนะคะซึ่งถ้าคุณตัวเล็กแล้วคุณอยู่ในไซส์ เอส เอ็ม เอวไม่เกินสามสิบ นะคะหน้าอกไม่เกินสามสิบหก แล้วก็สะโพกเนี่ย อ่าประมาณสักสามสี่ สามห้าขึ้นไปเพราะว่ามันเป็นทรง A ใช้ได้หมดนะคะ โอเคถ้ามีคำถามอะไร ถามใน club gig ได้เดี๋ยวแอดมิน club gig ก็จะแนะนำหรือถ้าเข้าไปในแพนเนต้าได้เลยก็เข้าไปได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวทางแอดมิน คุณคุณคิมก็จะช่วยหมอตอบแล้วก็มีแอดมินตอนนี้ก็ต้องมีแอดมินมาช่วยหลายๆคนแหละนะคะก็อยากให้ทุกคน ได้รับการพิจารณานะคะไม่เพื่อไม่ให้ใครตกหล่นเราทำได้ดีที่สุดก็คือ ช่วยบอกต่อเพื่อที่จะให้ไม่มีใครตกหล่นและเราจะได้พิจารณาเลือกคนที่ดีที่สุดนะคะค่ะขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ